สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ อาร์ต ชวลิตนะครับก็ เราจะพูดถึงไปเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็คือในกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับก็ใน สองสาม วันที่ผ่านมานะครับได้ มีข่าวออกมานะครับแล้วก็ หลายข่าวนะก็ตีข่าวกันไปว่า บิ๊กโจ๊กนะครับจะได้กลับมาเป็นรองผบตรนะครับก็คือเหมือนแบบว่าทางศาลเนี่ยจะมีการ ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมาเป็นรองผบแล้วก็เหมือนแบบว่า มีการเยียวยานะครับ ในกรณีที่ว่าให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยนะครับ จะมีการเยียวยานะครับก็ทีนี้มันก็มีข่าวออกมามากมายนะครับจน ผู้คนนี่ครับก็ให้ความสนใจกันนะครับว่าที่ออกมาตรงนี้ครับเป็นเรื่องจริงไหมนะครับก็ออกมา ถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อในวันที่ สิบสามนะครับก็มี หลายสำนักข่าวนะครับก็เฝ้ารอกันเลยนะครับว่าทางศาลปกครองเนี่ย จะให้บิ๊กโจ๊กกลับมา กลับมาอย่างตลอย่างสำนักงานตำรวจไหมนะครับตอนนั้นนะครับก็ มีหลายข่าวมากมายนะครับก็ ก็พูดง่ายๆเรียกว่าติดตามติดกันไปเลยนะครับแต่จริงๆแล้วทีนี้ พอตกประมาณสักเย็นๆนะครับก็มีกระแสข่าวออกมาอีกว่า ทางชุดเล็กนะครับทางอนุของศาลปกครองนะครับอนุนะครับที่เขาดูคดีเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับก็คือพูดง่ายๆว่า เขาก็ได้เหมือนว่าเอาคำคำตรงเนี้ยเอาเกี่ยวกับว่าเนี่ย เอาไปให้กับ ทางคณะกรรมการของศาลปกครองนะครับว่าจะคุ้มครองไหมนะครับพอไปไปมาก็มีข่าวมาว่า คือไม่มีการคุ้มครองนะครับมันจะไม่ไม่ได้คุ้มครองครับพูดง่ายๆคือเพราะว่าไม่ไม่คุ้มครองชั่วคราวนะครับก็เลยเหมือนเป็นการแบบตีตกไปไม่คุ้มครองชั่วคราวนะครับก็เลยทำให้เหมือนว่า กระแสข่าวออกมาว่าเฮ้ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ได้กลับแล้วจบชีวิตบิ๊กโจ๊กแล้วคือจากที่ผมไปดูมานะครับก็มีมีหลายท่านไม่ว่าอาจารย์ปรเมศเองหรือว่าท่านเสรีพิศุทธ์ เตมียเวทนะครับแล้วก็ หลายๆหลายๆผู้รู้นะครับ ก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับหรือว่าออกมาเขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็คือไม่สามารถไป ละเมิดอำนาจศาลได้นะครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจกันตรงกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องคุ้มครองแล้วไงเพราะว่ามันเลยจากการที่ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะได้กลับไปเป็น อ่าเป็นแคนดิเดตผบตรหรืออะไรเพราะตอนนั้นน่ะบิ๊กโจ๊กอ่ะที่แทงเรื่องขึ้นมาในวันที่ถ้าจำไม่ผิดวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาหรือไงที่ว่า ขอให้คุ้มครองชั่วคราวในกรณีนั้นตอนนั้นเขายังไม่ได้มีการ แต่งตั้งผบตรไงใช่ไหมบิ๊กโจ๊กก็เลยเหมือนว่าเอ้ยให้คุ้มครองชั่วคราวว่าเนี่ย การที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเลยให้มีการคุ้มครองชั่วคราวไว้ก่อนเหมือนเป็นการระงับหรือว่า คุ้มครองชั่วคราวไว้ก่อน แต่ทีนี้ ในตรงนั้นมันเลยมันเลยมันเลยตรงที่ว่าพูดง่ายว่าบิ๊กต่ายก็ได้เป็นผบตรแล้วมันผ่านมาแล้วคือตรงนี้มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคุ้มครองแล้วก็คือตรงนี้บิ๊กโจ๊กก็ ในในตอนในที่ว่าร้องศาลปกครองสูงสุดไปว่าที่ว่า มีการ ให้ออกจากราชการโดยไม่ชอบก็โดยตอนนั้นมีทั้งทางบิ๊กต่ายที่ฟันคำสั่งไปแล้วก็ทาง คุณนายกคุณเศรษฐานายกคนก่อนนะทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบว่า ตอนนี้เขายังไม่ได้มีการฟันธงหรือไม่ได้มีการอะไรเลยตอนนี้บิ๊กโจ๊กก็ยังคือ คือไม่ได้คุ้มครองชั่วคราวก็ยังต้องรออยู่ต่อไปจนฝ่า จะเขาจะหยิบคำตรงนี้มาวินิจฉัยหรือว่าฟันธงซึ่งการหยิบมาวินิจฉัยหรือฟันธงเนี่ยมันจะต้อง มีการ ร้องกันด้วยอย่างสมมติว่า มีข้อกล่าวหามีอะไรมามีหลักฐานข้อมูลมาแล้วก็ต้องมีการส่ง ตรงนี้โต้แย้งไปที่ทางตำรวจว่าอ่ะเนี่ย โต้แย้งกันมาว่าอาที่ให้ออกราชการเนี่ยมีข้อมูลมีอะไรโต้แย้งกันต้องสู้กันก่อนถึงจะมีการฟังฟังคำสั่งว่าเนี่ยบิ๊กโจ๊กผิดจริงอันนี้ อันนี้ที่ผมผมผมฟังมาจากอันนี้นะทาง ท่านเสรีพิศุทธ์บอกว่ามันจะมีหลายขั้นตอนมากมันจะยังไม่จบอันนี้มันแค่ว่าไม่ได้คุ้มครองชั่วคราว ส่วนที่ว่าไอ้ ที่ว่าทางบิ๊กต่ายเนี่ยจะให้ แต่งตั้งผบตรเออรองผบตรขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะว่าไปดูในเรื่องของบิ๊กโจ๊กผิดวินัยร้ายแรงไหมซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นพลตำรวจเอกสราวุธกามนิตนะครับที่ท่านนะเคยดูอยู่แล้วแต่ท่านนะเกษียณไปแล้วใช่ไหมทีนี้มันก็ยังไม่มีคนที่เข้ามาดูตำแหน่งมัน ที่จะต้องมาเหมือนเขามาแต่งตั้งใหม่ อ่า แต่งตั้งใหม่ให้เข้ามาดู ให้เข้ามาดูในเรื่องของตรงนี้ที่ค้างไว้อยู่ ไม่ได้เป็นการว่าจะประสอบวินัยร้ายแรงแบบ จะนั่นใหม่ไม่ใช่ก็คืออันเก่านั่นแหละแต่เขายังไม่ได้มีการ รวบรวมข้อมูลอะไรเงี้ยว่าได้มีการแบบว่าผิดจริงไหมอะไรจริงไหมซึ่งตรงนี้ท่านเสรีบอกมันมันก็ตอบอยู่แล้วนี่ ก็ก็มันก็แต่งตั้งกันมาอยู่แล้วมันมีมาอยู่แล้วก็ก็ดูไปดิก็นั่นไป ส่วนบิ๊กโจ๊กก็ตอนนี้ก็ จะ ไปไหว้พระทำบุญจะทำอะไรก็ก็แล้วแต่เพราะก็ต้องรอเพราะว่าตรงนี้มันจะใช้ระยะเวลา เกือบเกือบสองปีอ่ะ สองปีอ่ะคือแบบมันจะใช้ระยะเวลาเยอะ หลายปีจนฝ่าฝ่านสับตรงฝ่าตรงเนี้ยมันจะแบบจบลงอ่ะฝ่าศาลจะฟันคำสั่งมาซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ยังไม่ยังไม่ได้ว่าเสียสิทธิ์หรือไม่ได้อะไรก็คือใช้ใช้สิทธิ์ตาม ตามที่ตัวเองว่าเออแบบเนี้ยไม่ได้รับความชอบธรรมไม่ได้ อ่าไม่ชอบด้วยกฎหมายรับความชอบธรรมก็สามารถไปร้องศาลปกครองสูงสุดได้ ตรงนี้ศาลปกครองสูงสุดก็ การที่ว่าไม่ได้คุ้มครองชั่วคราวตรงนี้ไม่ใช่ว่าเป็นการแบบว่าเอ้ยออกไปเลยคือแบบคุณหมดสิทธิ์แล้วไม่ใช่ พอไปถึงถึงที่สุดแล้วบางทีศาลอาจจะ ฟันคำสั่งมาว่าการให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ได้บิ๊กโจ๊กก็อาจจะชนะแล้วก็ได้กลับมาเป็นรองผบตรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้มัน มันเป็นเหมือนแบบว่าตอนที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าให้ ให้คุ้มครองชั่วคราวเป็นในกรณีว่าสมมุติว่าบิ๊กต่ายขึ้นเป็นผบตรแล้วแล้วบิ๊กโจ๊กเนี่ย ใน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 ช่วงนี้ว่าเออเนี่ย อ่าถ้าเกิดแบบ ศาลบอกว่าเอ้ยให้เยียวยาให้บิ๊กโจ๊กกลับไปปุ๊บเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็จะต้องกลับไปเป็นรองผบตรหรือว่าถ้าเกิดตำแหน่งมันเต็มเนี่ย ก็ต้องร้องขอตำแหน่งตรงเนี้ยเพื่อที่ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับไป เป็นรองผบตรอันนี้มันมันเป็นประมาณตรงนี้ไง ไม่ใช่ว่ากลับไปลอยๆแบบเป็นตำรวจเฉยๆไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เขาก็เลยมีการคุ้มครองกันแต่ทีนี้ว่ามันเลยเลยเลยจุดที่ว่า บิ๊กต่ายก็ขึ้นเป็นผบตรแล้วใช่ไหมแล้วก็ ในตรงที่ว่า รองผบตรเนี่ยก็ ก็ยังไม่ได้มีแต่งตั้งขึ้นมาใช่ไหม ก็ต้องเหมือนต้องรอต้องรอก่อนก็เลยก็เลยยังไม่ได้มีการแต่งตั้งขึ้นมาไอ้ตรงนี้รายละเอียดมันมีเยอะมากเลยแต่ว่าท่านเสรีพูดมาแต่ผมก็ไม่ไปก้าวล่วงกับตำรวจหรือทางศาลเองก็ตาม ผมเป็นแค่ เป็นคนวิเคราะห์นะครับแล้วก็เอามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปโจมตีหรือว่าเอาไปด่าว่าใครนะครับไม่ได้ไปโจมตีหรือว่าจะต้องไป ไปเป็นศัตรูกับใครอันนี้เป็นการเล่านะครับเล่าเล่าเล่าใน ในเหตุการณ์เหมือนแบบว่าเอาให้มันแบบ พอแบบมองภาพออกครับว่าเป็นหนึ่ง สอง สามอย่างนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งตรงนี้ถามว่าท่านบิ๊กโจ๊กมีสิทธิ์ที่จะกลับไปไหม ก็ยังยังมีอยู่ยังมีอยู่แต่ตอนนี้ก็ อาจจะไม่ใช่ตอนนี้อาจจะต้องรอเวลาอีกหน่อย อย่างท่านปรเมศมาบอกว่ามันไม่ใช่มัน คุ้มครองชั่วคราวก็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 เห็นว่าเออก็มีการแต่งตั้งผบตรไปแล้ว โดยเสร็จสมบูรณ์แบบไปแล้วใช่ไหม โจ๊กก็ก็ยัง ก็จะไปทำบุญไปอะไรหรือจะทำนู่นทำนี่อะไรก็สามารถทำได้คือแบบก็รอไปรอจนกว่าทางศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเขาจะมีคำสั่งว่ามันต้องมีการฟ้องร้องกันอีกมันต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไร เป็นการแบบว่ามันไม่ใช่ฟ้องร้องเนี่ยคือคือร้องอะมันร้องไปแล้วแต่มันเป็นการที่แบบว่า อ่ะโจทย์โจทย์กับจำเลยเหมือนแบบว่าอ่ะแบบอ่ะเนี่ยเขาก็จะต้องส่งไปให้ทางตำรวจว่าเออเนี่ยข้อมูลนี่อ่ะยังไง แบบเขาเรียกว่ามาหักล้างกันอะเพื่อที่จะให้ชนะคดีหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมมันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่อยู่ดีๆทางนู้นเขาจะ มาวิเคราะห์ฟันธงนู่นนี่นั่นเองแล้วก็ ตีไปเองว่าให้กลับมามันก็ไม่ได้มันต้องมีการถกเถียงกันมันต้องมีการทั้งสองฝ่ายมันจะเป็นอย่างประมาณนี้ อันนี้ก็คือจากที่รู้มามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ถามว่ายังมีโอกาสที่จะได้กลับไปไหมมียังมีอยู่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่ แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าพูดง่ายๆว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันเขามีความสามารถมีเป็นตำรวจที่แบบว่า กล้าได้กล้าเสียอะไรเงี้ยครับเป็นแบบ ไม่ว่าจะคุยกับใครก็สามารถเข้าถึงได้หมดสามารถแบบดีลจบได้หมดเข้าถึงได้หมดไม่ว่าจะ ให้ทำอะไรก็สามารถทำได้หมดอ่ะ ก็ ทางในเรื่องของการเมืองอันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าทางการเมืองแล้วเขาอยากจะได้บิ๊กโจ๊กเอาไปกลับไปเป็นตำรวจหรือไป เอาเพื่อจะว่าเอามาใช้งานอะไรอย่างนี้อีกไหมหรืออะไรยังไงไหมเพราะว่าอย่างท่าน ปรเมศบอกว่ามันต้องมีการเอากลับมาใช้งานแน่นอน แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่าเป็นตำรวจระดับนี้มันก็ยังมองเห็นถึงประโยชน์อยู่ใช่ไหม อ่าใช่มันและอีกอย่างหนึ่งก็ มันมีคดีมันก็ต้องเคลียร์กันให้จบก่อน อย่างทางปปชอะไรเงี้ยใช่ไหมมันต้องเคลียร์ตรงนี้ให้จบก่อนมันต้องหลายๆส่วนมันต้องให้ ให้ใสถึงจะกลับมาได้อะไรเงี้ยก็สำหรับตรงนี้นะครับก็ใครที่เข้ามาติดตามนะครับหรือว่าเข้ามาฟังผมวิเคราะห์หรือมาพูดคุยกันนะครับ ผมก็จะพูดแนวประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มีการกระโชกโฮกฮากหรือว่าจะไปว่าด่าใครหรืออะไรต่างนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับเอาชื่อของ หลายๆท่านเข้ามา วิเคราะห์นะครับก็ผมขออนุญาตนะครับก็ สำหรับใครที่เข้ามานะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมอาร์ต ชวลิตก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ